เด็กน้อยคนหนึ่งเขาเอาเงินมาฝากธนาคาร10,000กว่าบาท พอพนักงานเห็นเด็กน้อยมันมีตังค์เยอะก็สงสัย กลัวว่าเด็กมันจะไปขโมยเงินใครมาหรือเปล่า เลยพาเข้าไปคุยในห้องรับแขก ไอ้หนูเอ็งไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยเป็นหมื่นเลยขโมยใครมาหรือเปล่า ไอ้เด็กน้อยเขาก็ตอบ เปล่าครับพี่พอดีผมมาเล่นเดิมพันเก่ง เงินนี้ก็ได้มาจากการเดิมพันหมดเลยครับพนักงานเขาก็ทำท่าไม่เชื่อ มีที่ไหนว่าเด็กอายุแค่นี้เล่นเดิมพันเก่ง ไอ้หนูนี่เขาก็ตอบเลย ถ้าพี่ไม่เชื่อพี่เดิมพันกับผมไหมล่ะ สัก 2,000ไหมด้วยความสงสัยพนักงานธนาคารเขาก็ตอบตกลง ไอเด็กน้อยเขาก็พูดขึ้นมาว่า ผมเดิมพันเลยว่าพรุ่งนี้ไอ้โจโจ้ของพี่มันจะกลายเป็นสีน้ำเงิน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามานัดเจอกันเพื่อจ่ายเงินนะพี่ วันต่อมาพนักงานเขาตื่นขึ้นมาตอนเช้า ก่อนไปทำงานก็สำรวจโจโจ้ตัวเองดู เฮ้ยมันก็ยังปกตินี่หว่า หวานละกูวันนี้ได้เงินใช้ 2,000 พอถึงเวลานัดไอเด็กน้อยนั่นมันก็มากับลุงคนหนึ่งพี่ครับนี่ลุงผมเองจะมาเป็นพยานในการเดิมพันวันนี้ พี่เปิดได้เลยครับ เราจะได้จ่ายตังค์กัน ไอพนักงานเขาเห็นอย่างนั้นก็เปิดโชว์เลยดิ ก็โจโจ้กูมันยังไม่เปลี่ยนสีนี่ ได้ตังค์ฟรีเว้ย 2,000 แต่ไอ้ลุงคนที่มาด้วยก็โอ้โหกุมขมับเลยร้องกรี๊ดเลย พนักงานเขาก็งงเฮ้ยโอ้โหลุงเป็นอะไรไอ้ลุงเขาก็ตอบกลับมา ก็ผมมาเดิมพันกับไอ้หนูนี่ไว้อะดิว่าถ้ามันทำให้พนักงานธนาคารน่ะโชว์โจโจ้ได้ ผมจะให้มัน10,000